ภรรยาเอส กันตพงศ์โพสต์เริ่มหางานทำแล้วเพื่อนำเงินมาดูแลครอบครัว เรียกได้ว่าต่างส่งกำลังใจให้กับพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์และครอบครัวค่ะ หลังหนุ่มเอสวูบหมดสติและแอดมิดโรงพยาบาล ล่าสุดค่ะรู้สึกตัวและฟื้นแล้ว โดยวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านภรรยาสาวคริสติน่าวิงเคิลก็ได้เคลื่อนไหวลงในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้เผยว่าอย่างที่ทุกคนทราบว่าจากการสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่าคิตตี้ต้องเริ่มหางานทำแล้วจากที่แต่ก่อนเราเคยตกลงกันว่าคิตตี้จะอยู่บ้านเลี้ยงลูก สามถึงสี่ ปี โดยเอสเป็นคนหาเงินดูแลครอบครัว แต่อย่างที่ทุกคนทราบข่าวถึงสถานการณ์ทางครอบครัวของเราในตอนนี้ ทำให้คิตตี้ต้องทำงานเพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวของเราค่ะ คิตตี้มาขอแจ้งว่าโปรไฟล์คิตตี้จะมีการแชร์โพสต์คอนเทนต์เกี่ยวกับแบรนด์สินค้าต่างๆมากขึ้น หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเป็นกำลังใจและสนับสนุนกันอีกครั้งนะคะและตอนนี้คิตตี้ก็เปิดกว้างและสนใจร่วมงานกับแบรนด์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะร่วมงานกับตัวคิตตี้เอง หรือว่ากับลูกสาว ทางแบรนด์สามารถติดต่อคิตตี้มาที่ inbox หรืออีเมลได้เลยนะคะ